สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Napoleon Total War นะครับ หรือ Total War Napoleon นั่นแหละนะครับก็ในซีรีส์ของ Total War ภาคของ napoleon นะครับอยู่กับตอนที่ 3 แล้วนะครับกับประเทศอังกฤษนะครับประเทศอังกฤษ Great Britain นะครับ พี่เล่นภาคน napoleon ทั้งทีไม่เล่นฝรั่งเศสหรอ เดี๋ยวซีรีส์หน้าครับ ขอจบ napoleon ซีรีส์นี้กับ อังกฤษก่อนนะ
How may I be of service?
มา spy มา
Stealth is my cloak. Your will?
spy มา sabotage ไม่ดีกว่าอยู่เฉยๆนะ spy แค่มาสอดแนมฝรั่งเศสนะครับ ตอนนี้เรากับฝรั่งเศสทำสงครามกันอยู่กับสเปนก็เช่นกัน นะครับ โอเค มาดูซิว่าตอนที่3นี้มีอะไรอัพบ้าง ขอดูก่อนนะน่าจะต้องจบ turn แหละนะครับ ขอจบ turn ก่อน ในภาคของ napoleon เน้นในยุโรปซะมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาคของ Empire ยุโรปอเมริกาเอเชียแต่ไม่เอเชียทั้งหมดโอเค วิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการวิจัย เราวิจัย military นี่ แน่นอนครับ military วิจัยตัวนี้อีก2 Food Gribata Unit นะครับ อ๋ออยู่ที่เมืองนี้เหรอ อ๋อ ชื่อเมืองนะผมนึกว่าชื่อทหาร โอ้ขออภัยเสียงรถ สร้าง tech office เรียบร้อย
Ready for orders.
ดยุคแห่งเวลลิงตัน เมืองหลวง อัพถนน ขออัปเกรดถนนหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค เวลส์ บางเวลไม่ได้ถนนอะ เมืองนี้ไม่จำเป็นต้องมีถนนก็ได้นะหมายถึงอัปเกรดถนนอะ สร้างของเมืองเวลก่อน เวลส์ เราจบ turn ไปแล้วนี่ รายได้ต่อ turn ก็ 3,000 นะ เลือกตั้งอีก 22 turn น่าจะได้พระเจ้าจอร์จ นะครับ King จอร์จที่ 2 เหมือนเดิม ลอนดอนทำฟาร์มนะครับ แล้วก็มี industry ขุดเหมืองท่าเรือ แล้วก็มีเมืองให้เก็บภาษีเยอะเลย สกอตแลนด์ ประชากร 1.6 ล้าน ลอนดอน 8 ล้าน เมืองเวลส์ 600,000 แต่ว่าเมืองดับลินเนี่ย 5 ล้านเลยนะ ที่จริงเป็นไอร์แลนด์นะครับ ไอร์แลนด์ เวลส์ อังกฤษ สกอตแลนด์นะครับ ก็เป็นแคว้นนะครับ แคว้นสกอตแลนด์ แคว้นเวลส์ แคว้นไอร์แลนด์นะครับ อันนี้ก็เป็นอังกฤษเมืองหลวงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจประวัติศาสตร์สักเท่าไหร่ การค้าขายเราเป็นยังไงบ้างนะ ค้าขายคนที่ค้าขายได้แล้วนะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีแบ่งเพื่อนบ้านก่อนดีกว่า เป็นยังไงบ้างเทคโนโลยี อันนี้เป็น Division of Labor Public School National Hospital เอา Public School แลกกับตัวนี้ แล้วก็เราจะให้ Payment ไป เราจะ 200เองเหรอ แป๊บนึงนะ เขายอมไหม โอ้ and so our business today good day user แสดงว่ายอมรับเหรอ เดี๋ยวเทคโนโลยี โอเค เขายอมรับนะครับ แถมเงินอีก 200 ไม่เอาได้ไง แถมทอง 200 เหรียญ ขอจบ turn ก่อน กับท่าเรือสินะ น่าจะเป็นกองเรือของลอร์ดเนลสัน กับแผ่นดินแม่ละ ที่จริงแผ่นดินแม่ของยุโรปคือตัวนี้นะครับ แผ่นดินแม่ของยุโรปคือทั้งหมดตรงนี้ โอเค โว้สเปนบุกมาแล้ว part นี้ได้มันแน่ๆซันเดอร์ no ไม่ซันเดอร์ครับ เขาล้อมเมืองเรา ตัดเสบียงนะครับ ล้อมเมืองตัดเสบียงเขามีปืนใหญ่มาด้วยฮะ โอ้เราก็มีนี่ไง Army Citizen Mob อยู่ ก็ทหารคุมเมืองอะนะ ยังมีอยู่ เดี๋ยวขอจัดการที่ลอนดอนก่อน
Ready for order.
หมายถึง อัพอะไรต่างๆ อันนี้รอ การวิจัยอีกหนึ่ง turn อ๋อใช่ เกี่ยวกับเทคโนโลยี เรา ดูเทคโนโลยีกับรัสเซียสิ แคนนอนของรัสเซีย แลกกับตัวนี้ เราก็ payment ไป สัก1,000 อู้เขายอมรับข้อเสนอ Good Business โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณรัสเซีย เทคโนโลยีของรัสเซียไม่มี ก็จะเพิ่งแลกแล้วกัน เดนมาร์กมีเทคโนโลยีอะไรบ้าง เทคโนโลยีเดนมาร์กไม่มี Kingdom of Naples เทคโนโลยีมีไหม มีแต่ประเทศใหญ่ๆนะเนี่ย สเปนล่ะ สเปนก็ไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลย เฟรลี่ คนนี้มีเทคโนโลยีไหมไม่มี แลกไม่ได้ฮะ แซ็กโซนีเหรอ มีไหมเทคโนโลยี ไม่มี ประเทศเล็ก สวีเดนน่าจะมีนะ สวีเดนก็ไม่มีฮะ โอเค จะไปแลกกับฝรั่งเศสก็ไม่ได้นะ รัสเซีย เราก็แลกไปแล้วนี่ เดี๋ยวก่อน รัสเซีย ออสเตรียล่ะ โอเค ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว โอเค มา ที่เหลือน่าจะต้องวิจัยเอง เราได้ตัวไหนมานะ ตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ปืนใหญ่นะครับ military อีกหนึ่ง turn ก็จะ หันมาหา industrial นะครับ ทีนี้ ขอจัดการเกี่ยวกับกองเรือก่อน ซ่อมเรือสิ ซ่อมเรือ โอ้โห ก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะอยู่นะ ไอร์แลนด์ โอเค ตอบโต้เลยครับ
Slaughter them!
ขอสู้เองแล้วกัน ถ้าชนะเราก็ทำลายกองทัพ หลักของสเปนได้ นี่น่าจะเป็นทัพหลักนะฟรานซิสโก เจวิเลอร์เหรอ เจเวียเหรอ น่าจะเป็นทัพหลักนะครับ น่าจะเป็นทัพหลักฮะ ที่จริงเราสู้ในเมืองได้นะครับแต่แบบ เสี่ยงโดนปืนใหญ่ถล่มนะครับ เสี่ยงโดนปืนใหญ่ถล่มมากๆแหละไม่ใช่อะไรหรอก แล้วก็ถ้าอยู่ในเนี่ย มุมยิงปืนมันน้อยนะครับ แต่ก็มั่นคงกว่า ย้ายตำแหน่งไม่ได้ ปรับ position ไม่ได้ แต่วางแนวยาวได้แบบนี้ วางแนวยาวดีกว่า โอเค สู้แบบแนวยาวสิ ตรงนี้ ก็มาตรงนี้ ที่จริงสลับกันดีกว่านะ สลับกันอยู่โอเค สลับกันอยู่ ระหว่างเสื้อขาวเสื้อแดง เขาว่าจะได้รับมือทหารม้าได้นะครับ สองกองนี้ออกมา สี่กอง ตรงนี้มีทหาร โอเค ตรงนี้ก็มาตรงนี้แล้วกัน โอเคนะ โอเค อยู่ในป่าหน่อย วิ่งได้ไหม วิ่งไปเลย แล้วตรงนี้ก็
Sir! Sir, our general is under attack.
มาแถวตรงนี้ <coughs> วิ่งเลย run ยิงใคร General อยู่ตรงนี้ เราต้องตีโอบอะ ต้องโอบล้อม สเปน โอเค เดินหน้าหน่อย เดินหน้าเข้าไป ตรงนี้ก็มานี่ วิ่งเลย Double time Double time ปรับไฟแอดวิวไว้แล้ว ทหารม้าบุกก็ปรับนี่เลยครับ ยิงโดนเพื่อนตัวเองด้วยนะ โอเค โอเค น่าจะเข้ามาได้ระยะแล้ว โอเค ยิงเข้าไป โอบหน่อย โอบล้อมหน่อย โอบล้อม วิ่งเลย ตรงนี้ก็โอบล้อมมา โอบล้อมอย่างนี้แล้วกัน วิ่งเลย ปรับสิ ปรับอย่างนี้ โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็มีสิทธิ์ชนะเหมือนกัน ไปตรงนี้ ตรงนี้ก็ปรับเข้าไป วิ่งได้ไหม วิ่งเข้าไป Double time Double time
Our men are running, sir.
โอ้ running ไปแล้ว กองนี้ไม่ไหวอ่ะ ถอยแล้วหนึ่ง รุดหน้าเข้าไป
Our men are running, sir.
โอเค มาตรงนี้ โอ้ ไม่นะ ทหารแตกพ่าย เป็นเพราะทหารม้าเลยเชียว ใจเย็น เราชนะได้ ไป จัดการทหารปืนใหญ่หน่อย ได้ทุกเวลาจริงๆเลยนะเนี่ย
One of our units has used all its ammunition, sir.
กระสุนหมดเหรอ ลุยสิครับ รออะไร ลุยฝั่งนี้ อันนี้ก็ไปลุยทหารปืนใหญ่ไม่จำเป็นต้องยืนยิงหรอก วิ่งเข้าไป โอเค ทหารเขาแตกพ่ายไปแล้ว พอตรงนี้วิ่งมา วิ่งเลย double time ชาร์จเหรอ
Our men are running, sir.
ยิงได้ก่อนชุดหนึ่ง ยิงสิชุดหนึ่ง ยิงสักชุด ปรับ position แบบนี้ มา ลุยเลย เละมากตอนนี้ ลุย ลุยก็ไปทหารเรายังไม่ถอยนี่ตรงนี้ มาตรงนี้สิ มา ปรับเป็นลุยเลย ทหารตัวนี้ก็มายืนยิงฟรีหน่อย โอเค ฝั่งนี้เป็นไงมั่ง ฝั่งนี้เริ่มถอยร่นเรื่อยๆกองทหารตรงนั้น ค่อนข้าง ดีอยู่ ยังดีอยู่ ปรับไปแถวเรียงเดี่ยว วันไลน์วันไลน์ ไป ลุยเลย
Our men are running, sir.
มาวิ่งมา ทหารสเปน2กอง2กองร้อยตรงนั้นเหลือไม่ถึงร้อยหรอก ตรงนี้มาที่โล่งเลย วิ่ง ปรับแถวหน่อยปรับแถวปรับกระบวนหน่อย อู้ตรงนี้เราถอยไปแล้วเหรอ ตรงนั้นถอยไปแล้ว เข้ามา เข้ามาเลย วิ่ง ตรงนี้กำลังแย่ฮะ ปั๊บ ไม่ใช่สิ วิ่งขึ้นมา ตรงนี้ได้ละ มาเลยตรงนี้
Infantry reporting.
ได้อยู่ ไปลุยเลย ชาร์จ ชาร์จเข้าไป
Look out, sir! That one means to kill you.
ตรงนี้อยู่ในป่า ค่อนข้างอันนี้นิดนึง โอเค เอา หมดแล้วเหรอ กระสุนหมดก็ลุยสิครับ กระสุนหมดก็ลุยเลย อย่ารอรี อย่ารีรอ คือทหารม้า ทหารม้าว่ะ เฮ้ย มาเลยทหารตรงนั้นน่ะ เข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้ อ้อมหลัง วิ่งเลย วิ่ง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  ชนะอยู่เนี่ย โอ้ วิ่งเลย
Our men are running, sir.
ยิงเข้าไป โอ้ตอนครับตัวนี้ถอยร่นไปละ ทับม้าตามเหรอ หรือว่าจะอ้อม น่าจะอ้อมมา ไปทัพเสริมมาแล้ว ดีที่เหลือทัพนี้ไว้ ยิงมัน ยิงเข้าไปสหาย
Do you think they're really trying to kill us all?
ยิงมันเข้าไป เฮ้ยทหารม้าอ้อมหรือเปล่าเนี่ย ทหารม้าหายไปไหนเอ่ย เอาทหารม้ามาตรงนี้ฮะ ตั้ง position รับมือทหารม้า นั่นไง ว่าแล้วทหารม้าต้องมา ตลบหลัง เสียใจ อันนี้รับมือได้ก่อน
One of our units has used all its ammunition, sir.
ตัวไหนละหมด ตัวนี้หมดเหรอ ชาร์จเลยสิ ชาร์จเลย โอ้ โหชนะแต่เสียหายเยอะมาก ชัยชนะ โอ้ Heroic Victory โอ้
Virtue and valor unconquered.
โอ้ เสียหายหนักเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ไม่นะ อย่างดีที่เรายังเหลือทหารอยู่ Line Infantry ใช้ได้ดีครับแน่นอน แต่ทหารม้าเรายังไม่มี ทหารม้ามาอีก2กองแล้วกันเนาะ Line Infantry ก็ ยังไงก็สร้าง2 turn อยู่ดี ก็ทหารม้าเพิ่มมาแค่นั้นแหละ ไม่ไหว ถ้ามา2กองพันนะ ถ้ามา2กองทัพอะไม่เหลือจริงๆอันนั้นจริงๆเลย โอเคจบ turn ไปก่อน จะมีระลอก2หรือเปล่าสำหรับสเปนแน่นอนว่าต้องมี แต่จะนานหน่อยกองทัพหลักเพิ่งเกือบแตกสลายไป เหลือประมาณ5กองร้อย4กองร้อยนะครับ ขอ trade เทคโนโลยีเหรอไม่ให้หรอกออตโตมัน โอ้ เทคโนโลยีมาแล้ว Industrial นะครับ สร้างอะไรได้อีกปืนใหญ่ ท่าเรือตรงนี้ อันนี้เป็น Harbor Trading ใช่ไหม Trading Port เช่นกัน อย่าเพิ่งสร้างแล้วกันนะ อย่าเพิ่งสร้างอย่าเพิ่งสร้าง
Your humble servant.
แต่ว่าออตโตมัน ออตโตมันเทคโนโลยี อ๋อเทคโนโลยีตัวนี้เหรอแลกกันไหม แลกกับเทคโนโลยีตัวนี้ ถึงจะทำสงครามแต่ก็แลกเทคโนโลยีได้ดี ให้1,000แลกเทคโนโลยี เงินเราไม่สนอยู่แล้วครับเพราะจะเสียเยอะ success โอ้ สรุปคือแลกเทคโนโลยีได้ใช่ไหม ใช่แล้ว นี่ไงทำสงครามกันแต่ก็แลกเทคโนโลยีกันได้ เฮ้ยดีอ่ะDominion Tech Rate Enable มา napoleon โบนาปาร์ตจะยอมรับเทคโนโลยีไหม แลกเทคโนโลยีกัน ไม่รับเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะNational Charge โอ้โห ไม่ agree เหรอ Payment เทคโนโลยี อุตส่าห์ให้ของดีนะเนี่ย National เนี่ย เรา payment ไปเป็น offer payment โอ้ reject ว่ะ อันนี้แค้นจริง สเปน ไม่มีเทคโนโลยีที่จะแลกเลยแต่ว่าออตโตมันทำสงครามก็ยังแลกเทคโนโลยีกันนะ โอ้ดี ดีเลิศมาก ขอโฟกัสที่สเปนหน่อย ต้องยุ่มย่ามกับสเปนนะครับ <laughs> ขอยุ่มย่ามกับสเปนหน่อย ขอบาแรกมาแล้วกัน จบ turn ไหมครับ สเปนจะยกทัพมาอีกหรือเปล่าเนี่ยมาดริดสเปน อยู่ตรงนี้ใกล้ๆแค่นี้แต่ยังบุกไม่ได้นะครับ โอเปร่าเฮาส์สกอตแลนด์ ทหารม้าเมืองทางใต้ของสเปน บวกหนึ่งค่ากำลังใจของ ลอร์ดเนลสัน จอยโฮปเจเนอรัลสปาลเหรอ คืออะไร ไม่แน่ใจ แต่เขามาที่เมืองนี้ก่อน จิบราธานะครับจิบราธา ใช่ไหม จิบรา ลทา นะครับจิบราธา ทหารก็ยัง รักษาอยู่ รักษาให้เต็มกองร้อย โอเค เทคโนโลยี ตัวนี้อีกหนึ่ง turn นะครับ ทหารทางการทหาร โอเค อันนี้มี trade port แล้วใช่ไหม trade port อันนี้ก็เป็น trade port อันนี้ก็ยังอันนี้เป็น ท่าเรือทหาร อันนี้เป็น harbor อันนี้เมืองเวลส์มีท่าเรือ อันนี้เป็นของลอนดอนใช่ไหมท่าเรือทหารหนึ่งท่าเรือ trade 2ดับลิน เขาเป็นท่าเรือทหารไว้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนสกอตแลนด์ เขาเป็นท่าเรือ trade ได้ไหมนะ ถ้าเหลือทหารแล้วกันนะ เผื่อไว้ก็ part ที่ 3 ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับสำหรับ Napoleon Total War นะครับ part ที่ 3 อยู่กับ Great Britain ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย มาดูกันต่อตอนที่ 4 อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมติดตามผลงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย